ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรเลย
เขาดูเก๋าจัด ตอนนี้เขาเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างไปแล้ว
เอลกลาสิโก้ครั้งแรกก็เอาจัดจู๊ดสวดยวด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคสมัยของจู๊ด เบลลิ่งแฮม สุดจริง สุดจัด สุดปลอก ต้องแกเลยชั่วโมงนี้ โคตรเอา โคตรเก่ง โคตรโหดชั่วโมงนี้ ต้องจู๊ดเท่านั้น มีที่ไหนมารีมาดริด มันไม่ปรับตัวเลย ไม่กดดันยิงก็โหด ออกบอลก็แจ่ม เล่นโคตรชิล เล่นเหมือนพวกซีดาน พวกฟิโก้ โรนัลโด ยังไงยังงั้น แกเล่นเหมือนอยู่รีมาดริดมาหลายปีแล้ว ดูเหมือนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ทั้งๆที่จู๊ดเนี่ยยังไม่เคยเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเลยสักนัด แกย้ายจากเบอร์มิงแฮมในลีกรองอังกฤษโยกไปดอร์ทมุนด์แล้วก็มารีมาดริด แต่พรสวรรค์ระดับนี้มันบ้าไปแล้ว เกมเอลกลาซิโก้ที่ว่ากันว่าเดือดที่สุดเกมหนึ่งในโลก บาร์ซ่าพบรีมาดริดมันมีอะไรที่มากกว่าฟุตบอลในเกมแบบนี้ จูดมันสนที่ไหนมันยิงหมด เริ่มตั้งแต่ลูกตีเสมอ จูดปั่นแบบโค้งๆแต่แรงจัด อัดบอลเข้าสามเหลี่ยมตุ้มเดียวเอาอยู่ ลูกนี้โคตรสวยช็อกกันทั้งสนามว่า เอาจริงดิ แม้แต่ตัวจูดเองก็ไม่อยากจะเชื่อในลูกที่ตัวเองยิงได้ ลูกนี้เรียกขวัญของรีมาดริดให้กลับมา ส่วนบาร์ซ่าเจอแบบนี้เข้าไปฟอไปเลย ลูกสองเก็บกินนิ่มๆ tap in เข้าไปเป็นประตูชัย จูดยิงสองลูกในเกมแบบนี้ และเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นด้วยสุดปะล่า
เราต่างประหลาดใจ ทุกคนประหลาดใจกับระดับของเขา และระดับประสิทธิภาพในการขึ้นเล่นเกมรุก
สิบสาม ประตูจาก สิบสาม นัด แล้วในทุกรายการ ยิงไปแล้ว สิบ ประตูจากการลงเล่น สิบ นัดในลีก ขึ้นเป็นดาวซันโว เดี๋ยวนี่เอ็งเล่นกองกลางไม่ใช่เหรอ ชูแขนฉลองประตูไม่พักเลย โรนออนต้องเข้าแล้วแบบนี้ นี่เพิ่งเริ่มเองนะ สถิติยิงประตูแบบนี้ที่จูดทำได้ มันดันไปแซงตำนานอย่างซีเนดีนซีดานไปแล้วด้วย เพราะซีดานต้องเล่นทั้งซีซั่นกว่าจะยิงได้ขนาดนี้ ฟุตบอลมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ที่เขาคุยกันว่ายุคสมัยน่าจะเป็นยุคของฮาแลนด์หรือว่าของประธานเป้ ตอนนี้จานว่าน่าจะไม่ใช่หรอกมันคือยุคของจูดเบลลิงแฮมต่างหากกระเฟ